ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนนะครับ ทองคำนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ได้มีแรงขายลงไปทดสอบแนวรับในรายเดย์สำคัญนะฮะที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และได้มีแรงซื้อกลับเข้ามาไปทดสอบแนวต้านด้านบนที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมคลิปนี้ต้องไปชมกันครับ
มาดูปัจจัยสำคัญนะคะของเศรษฐกิจค่ะ ราคาทองฟิวเจอร์ลดช่วงลบกลับมายืนเหนือระดับ สองพัน ดอลลาร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟด ราคาทองยังคงถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และการดีดตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ นายราฟาเอล บอสติก ประธานเฟดสาขาแอตแลนตากล่าวว่า เขาคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่จะพักดำเนินการด้านดอกเบี้ยเพื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจจากการที่เฟดใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงิน อย่างไรก็ดี นายบอสติกกล่าวว่าเฟดจะยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ เนื่องจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟด แม้เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านนะคะ ระบุเตือนในการประชุมเดือนมีนาว่าสหรัฐอาจจะเผชิญปัญหาภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเอง ถ้อยแถลงดังกล่าวนะคะของนายบอสติกสวนทางกับคาดการณ์ของตลาด ซึ่งมองว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญคืนนี้นะคะ เวลาทุ่มครึ่งนะคะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ดัชนีการผลิตของเดือนเมษาและตอนเวลา สามทุ่มนะคะ จะมียอดขายบ้านมือสองค่ะ และก็ดัชนีนะคะ ชี้นำเศรษฐกิจของเดือนมีนาค่ะ ต่อไปไปดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูทองคำในรายสัปดาห์กันนะครับว่าทองคำรายสัปดาห์นั้นทองคำหลุดแนวรับแล้วหรือยัง ต้องไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนนะครับทองคำกราฟรายสัปดาห์นั้นยังไม่หลุดแนวรับบริเวณเส้นสีเหลืองเลยนะฮะเห็นไหมครับบริเวณเส้นสีเหลืองนั้นทองคำรายสัปดาห์ยังไม่หลุดแนวรับเลยนะฮะ และเมื่อวงกลมให้ดูนะฮะจะเห็นความชัดเจนว่าทองคำรายสัปดาห์นั้นยังไม่มีอาการที่จะกลับกลายเป็นขาลงได้เลยนะฮะตามวงกลมสีชมพูนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปดูทองคำกันต่อในรายเดย์นะฮะว่าทองคำในรายเดย์นั้นเมื่อวานนี้ทองคำรายเดย์ได้ลงมา ที่เรนแนวรับสำคัญ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั้นเป็นแนวรับพอดีเป๊ะของรายเดย์นะฮะมาว่าเส้นนี้เส้นเหลืองอย่าให้หลุดไปชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่กับกราฟทองคำในราย day นะครับ ทองคำราย day นั้นทองคำได้ลงมาทดสอบที่บริเวณเส้นเหลืองพอดีเป๊ะเลยนะฮะเห็นไหมครับ ตามวงกลมสีขาวทั้งสามวงนี้นะครับ ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญนะครับ และดูเหมือนว่าทองคำในราย day นั้นได้เกิดสัญญาณอะไรบางอย่างครับ เป็นสัญญาณ Hidden Bullish Divergence นะครับ ที่กราฟยก high นะฮะ แต่ อาร์ เอส ไอ นั้นมี low ที่ต่ำกว่านะครับ นี่คือสัญญาณของ Hidden Bullish Divergence นะฮะ แต่มีข้อแม้ว่าวันนี้นั้นต้องปิดเป็นแท่งเขียวเท่านั้นนะฮะ สัญญาณ Hidden Bullish Divergence ถึงจะสามารถทำงานได้ครับ อยู่กับกราฟทองคำในราย สี่ ชั่วโมงนะฮะ ดูเหมือนว่ากราฟทองคำราย สี่ ชั่วโมงนั้น เมื่อวานนี้ได้ลงมาทดสอบที่เรนแนวรับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ต่อทรอยออนซ์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะเห็นไหมฮะวงกลมสีเหลืองนะครับ และดูเหมือนว่า วันนี้นั้นอาจจะลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งบริเวณเส้นสีแดงนะครับ แต่คิดว่านะครับแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ทองคำนะฮะเมื่อลงมาแนวรับบริเวณนี้แล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมีแรงซื้อกลับเข้าไปนะครับ ทองคำก็จะสามารถผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองนี้ขึ้นไปได้อยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ